เขาเดินหน้าขึ้นอันนี้จะถอยหลังขึ้นครับ
แจ๋ววะล่ะแจ๋ว
แจ๋วอีกแล้วครับเป็นพี่หนึ่งอีกแล้ว ติมผ่านไลฟ์สดนะจ๊ะ
อะไรนะ ไหนกล้อง
อยู่ในบนหัว
เอา โอเคบอกจะขึ้นมาป้าเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ก็เตรียมรถเอาขึ้นจังหวัด สุรินทร์แล้วนะคะ อันนี้รอมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไปกี่คันวันนี้ไป5คันก่อนค่ะก็จะเป็นคัน วิชาญ2ค่ะแล้วก็สิทธิวิชาญ1นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้ง10คนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคันหัวลากนี้ก็จะเป็นคันพรกินรีขึ้นไป2คันนะคะ อันนี้ก็ทีมงานพร้อมมากเลยค่ะ ผ่านมหาราชไหมคะผ่านค่ะ หนูกลับมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เขาเกี่ยวกันจนเพิ่งไปใช่ๆๆขึ้นช้าเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นช้าดีกว่าไม่ได้ขึ้นเนาะ คือที่ไปเกี่ยวยังไม่ค่อยสุกเท่าไรค่ะ มาทันแล้วพี่อ้อมแก้มสวัสดีค่ะสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย FC คงโคราชครับขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเตรียมรถขึ้น หัวลากนะคะก็คือเอาขึ้น2คันจ้ะเป็นคัน พรกินรี2คันเลย แล้วก็เดี๋ยวตามขึ้นไปอีกคันหนึ่งวันที่30นี่ทีมงานก็พร้อมแล้วนะคะ นี่ก็1คัน2คันแล้วก็อันนี้คันที่3นะคะแล้วก็คันที่4กับคันที่5กำลังจะเอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยวนะคะได้ค่ะไปเจอกันได้เลยนะคะลงที่4อำเภอของจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มีอำเภอขวาวอำเภอท่าตูมแล้วก็อำเภอศรีขอรภูมิเดินทางปลอดภัยครับเจ๊อ้อมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะคะตอนนี้เราก็กำลังซ่อมรีโมทกันอยู่นะคะ รีโมทพี่เขาแตกเอารถไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวเอาขึ้นหัวลากก็จะมีคันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยอย่าประมาทมีโชคมีชัยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ทำรีโมทกันอยู่นะคะ ได้มาสกลไหมไม่ได้ไปสกลจ้ะอันนี้คือไปทางสุรินทร์ทั้งหมดเลยจ้ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังซ่อมรีโมทไฮดรอลิกเนาะ ก็คือเดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นไปเนาะ เป็นพรกินรี แล้วก็คันนี้ก็เป็นพรกินรีนะคะ เตรียมกำลังรอขึ้นรถเลย สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขับรถเป็นรถกระบะคันนี้ไปนะคะ อันนี้เป็นตาปูเด็กดอย นุ่งนิ่ง สิทธิพงษ์เต็งเอี่ยว แล้วก็ ป่าพันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปนะคะ ได้เลยได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ รอรถขึ้นอยู่จ้า
คุยกับเขาไม่รู้ชื่อ
ก็เอารถกระบะขึ้นไป1คันนะคะ เอาคันนี้ขึ้นไป ของเต็มท้ายรถมาค่ะ ไปแบบแน่นๆเลย พี่อ้อมหนูเคยไปที่บ้านพี่ จริงหรือเปล่า ไปมาจริงหรือเปล่า อันนี้รอรถขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ช่อง
เอาไม้ดันขึ้นไป มันเลิกสูงกว่ายังไม่ติด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เออตอนเรารถเกี่ยวออกมาได้พูดไหม
เดี๋ยวปิดไลฟ์สดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมา ไลฟ์ใหม่ตอนที่กำลังขับรถไปสุรินทร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะสาวอ้อมแอมเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ